ค่ะจากสถานการณ์คนพิการในปัจจุบันนะคะที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะรัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการขึ้นค่ะ ซึ่งกองทุนนี้นะคะจะมีการให้บริการด้านการสนับสนุนโครงการและส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการและรวมถึงการให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพคนพิการเพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนและส่งเสริมให้คนพิการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมสู่ระดับสากลค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาพบกับคุณลุงสนั่นมีแก้วค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงสนั่นมีแก้วนะคะพิการทางการเห็นค่ะตาบอดทั้งสองข้าง
ครับผม ครับผม
ซึ่งคุณลุงมีอายุห้าสิบปีนะคะ
ครับผม
แม้จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดแต่หัวใจเต็มไปด้วยแสงสว่างนำทางให้แก่คนในครอบครัวค่ะ คุณลุงสนั่นนะคะเป็นหนึ่งในผู้ใช้บริการกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่ได้ใช้บริการมาแล้วถึงสามครั้งนะคะทำการผ่อนชำระคืนเป็นลูกหนี้ชั้นดีค่ะและครั้งนี้คือครั้งที่สามซึ่งได้รับอนุมัติวงเงิน แปดหมื่น บาทค่ะ
เอ่อเมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตปกติ ทั่วไปทำงานก่อสร้างบ้างอะไรบ้าง เกี่ยวข้าวตัดอ้อยก็มีส่วนทำอยู่ พอเกิดอุบัติเหตุก็ ตามไม่เห็น เราก็ต้องดิ้นรน ต่อสู้ชีวิต ก็ไปหาเรียนนวด ตามสมาคมต่างๆแล้วก็ได้วิชานวดมา เสริมรายได้ตัวเองเป็นอาชีพตัวเองอะ ก็เลย ขอความช่วยเหลือกู้ยืมเงิน มาปรับปรุงอาชีพเรา ครั้งแรก ก็มันจะได้แค่น้อยหน่อยใช่ไหมครั้งแรกๆก็เอามาลงทุนเกี่ยวกับต้นไม้มงคลต่างๆก็ให้คนในบ้านช่วยกันทำบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็ ออกไปหาความรู้ข้างนอกบ้าง เพื่อจะเอามา พดุงชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น
ค่ะ ทุกครั้งก็คือมีการผ่อนชำระตรงงวดมาตลอด
ทุกๆครั้งครับ
ค่ะ และครั้งนี้ก็คือได้รับอนุมัติมา แปดหมื่น บาทนะคะ
ครับผม
รอบนี้ก็เอามาลงทุนทำอะไรบ้างนะคะ
ก็ทำไม้มงคลนะครับต่อยอดไป
ต่อยอด
เพราะว่า สถานการณ์โควิด จะไปนวดอย่างเดียวบางทีก็ลูกค้าก็ก็ไม่กล้ามาเราก็ไม่กล้ารับ
ค่ะ
ก็เอาไม้มงคลเข้าไปเสริมอีกเพื่อรายได้เราก็ไม่ขาด แต่ละเดือนได้มีรายได้เข้าครัวเรือน เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือนดูแลแม่ติดเตียง เพื่อทุนค่าใช้จ่ายไปบางส่วน
นี่คือ มหาเศรษฐี จ้ะ อันนี้แม่พันธุ์จะแพงมากซื้อเข้ามา
เท่าไหร่อะคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยกระถางหน้าหน้าสี่ อย่างเงี้ยหน้าสี่เนี่ยสองร้อย ไก่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเมื่อก่อนเนี้ยนะ อย่างเงี้ยก็ อย่างเงี้ยก็สามร้อย
ต้องขอขอบคุณ <coughs> กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง
ของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง
ทองนะครับที่เขาได้ยื่นมือช่วยเหลือทุกเรื่อง แล้วก็โดยเฉพาะคนพิการทุกประเภท ยื่นมือขอไปเขาก็ช่วยเหลือเราทุกเรื่องเพราะฉะนั้นคนพิการทั่วไป อยากจะไปติดต่อเพื่อกู้ยืมเงินมาต่ออาชีพของเราเนี่ยด้วยความมั่นคงของเราแล้วเนี่ย ติดต่อได้เลยครับเพราะว่าทุกคนเขาเต็มใจให้เราอยู่แล้วพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่แล้ว ก็ขอขอบคุณพมจ.อีกครั้งครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองนะครับที่ได้ สนับสนุนนะครับให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการ ในพื้นที่ของอำเภอแสวงหานะครับซึ่ง ผมมีหน้าที่คอยดูแลผู้พิการ ผู้ ยากไร้นะครับในพื้นที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทาง ท่านพมจ.นะครับได้สนับสนุนงบประมาณความรู้วิชาการต่างๆนะครับ
ขออีกนิดนึงค่ะเป็นการปิดท้ายก็คือให้กำลังใจคนพิการคนอื่นๆด้วยค่ะ
ครับ ผมเองก็ ขอให้กำลังใจคนพิการทุกท่านนะฮะทุกประเภทเลยครับเพราะผมเองก็ ต้องให้กำลังใจตัวเองไว้ก่อน พอตัวเองได้กำลังใจ จากตัวเราเองแล้วเราก็ถึงจะแนะนำคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหว ทำตัวให้แข็งแรงให้สดชื่นจิตใจต้องมั่นคงเดินไปข้างหน้า ถ้าใครยังไม่มีทางไหนที่จะไปก็มาหาผมและผมจะพาเดินไปด้วยกันครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณลุงสนั่นนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ